ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตะลักเกี๊ยะเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเจ้าแอปเนี่ย walk.in.th เนี่ยพาเรามาไม่หลงนะคะ mission เรา complete แล้วนะคะ
รายการสุขภาพเป็นรายการสร้างความสุขสำหรับทุกเพศทุกวัย เพราะภาพหนึ่งภาพนำเราไปหาความสุขได้เสมอ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ชุมชนตลาดน้อยตรงนี้อยู่ที่เจริญกรุง 22 นั่นเองค่ะแต่แดน เราอะไปเจอรูปนี้ใน Facebook มาตลาดตะลักเกี๊ยะนะคะ นี่ ความพิเศษของตลาดที่นี่ก็คือเดือนหนึ่งอะจะมีแค่ 2 วันก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนนั่นเอง แต่เราจะเดินไปตลาดยังไงเนี่ย แอบยากนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่วัฒนธรรมแล้วแบบมีซอยตอกซอยเล็กๆน้อยๆซอกซอนนะคะ เราอะจะมีตัวช่วยที่เรียกว่าเว็บแอปก็คือ walk.in.th นั่นเอง ซึ่งเว็บแอปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนได้ตามร้านทั่วไปเลยนะคะ เขาก็จะมี QR code ให้เราเนี่ยสแกนเนี่ยอย่างร้านนี้นะคะพลอยก็แอบเห็นว่าเขาอะมี QR code ให้เราสแกนด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปสแกนข้างในค่ะว่าเว็บเนี้ยจะมีอะไรพิเศษบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอสวมหน้ากากก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะได้มาอยู่ที่หน้าเว็บแอป walk.in.th แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เจ้าตัวนี้นำทางเรายังไงค่ะ ไปกันเลยไหมคะอากดค่ะทีนี้เนี่ยเราก็เลือกว่าเราจะไปที่ไหนมันก็จะมีจุดเช็คอินเยอะแยะมากมายเลย เราจะไปตลาดตะลักเกี๊ยะนะที่อยู่ที่ศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ แล้วก็ กด เดิน ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่ตลาดตะลักเกี๊ยะศาลเจ้าโรงเกือก ส่วนบรรยากาศข้างทางจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกับพลอยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นึกว่าหนูเป็นดาราแน่เลยอะหันมามองด้วยเมื่อกี้ นิดนึงค่ะ ออร่ามันเปล่งประกาย ทุกคนอาจจะตกใจว่าทำไมในรูปดูดีกว่าตัวจริง มันเป็นปกติค่ะ ที่ในรูปมันต้องดูดีกว่าตัวจริง ใครจะถ่ายรูปออกมา เหมือนตัวจริงไม่มี ทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางเข้าตลาดตะลักเกี๊ยะแล้วเนี่ยตามป้ายที่เขาบอกเลยอยู่ตรงตรอกศาลเจ้าโรงเกือกตรงนี้นะคะซึ่งข้างในเนี่ยแอบเห็นคนเดินไปเดินมาเยอะมากเลยแสดงว่าจะต้องมีแบบ จุดเช็คอินเก๋ๆแน่นอนเลยแอบเห็นไกลๆจากตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นแบบเหมือนแบบ street art ย่อมๆเดี๋ยวเราลองไปดูกันข้างในนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ mission เรา complete ไปหนึ่งแล้วแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะไปค่ะ และเมื่อเราเดินผ่านช่วง street art ช่วงแกลเลอรี่กันมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบจิตรกรรมฝาผนังย่อมๆเก๋ๆนะคะข้างล่างข้างในเนี่ยจะเป็นแบบโรงเหล็กซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายรูปแต่ข้างบนอ่ะจะเป็นคาเฟ่ที่แบบเอ้ยลึกลับมากอ่ะแต่แบบเอ้ยมีด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยต้องมาสัมผัสเองค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตะลักเกี๊ยะเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเจ้าแอปเนี่ย walk.in.th เนี่ยพาเรามาไม่หลงนะคะ mission เรา complete แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในตลาดนะคะ ส่วนมาตรการป้องกันโควิดของที่นี่ก็ดีมากๆ เรามองจากตรงนี้ไปทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเรียบร้อย 100% นะคะ และนี่ค่ะมีการสแกน ไทยชนะเช็คอินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตามมาตรการของที่นี่กันค่ะ ไปเลยค่ะ เช็คอินด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปช้อปปิ้งข้างในนะคะ ว่าจะมีสินค้าอะไรสวยๆงามๆเหมาะกับคนสวยๆงามๆแบบพลอยบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคนหาน้ำกินดีกว่า พี่มีน้ำอะไรแนะนำบ้างคะวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีน้ำแนะนำนะครับ จะเป็นน้ำเต้าทองเยาวราชนะครับ118 ปีนะครับ
118 ปีเลยเหรอ
ใช่เลยครับ อันนี้จะเป็นของดั้งเดิมแล้ว original เลยครับ
โอ้โห
อันดับแรกที่อยากจะแนะนำก็จะมีเป็นสูตรสมุนไพรน้ำขมนะฮะ
น้ำขม
ใช่จะเป็นสมุนไพรจีน
เหมาะกับใครคะ
24 ชนิดครับ
แล้วรสชาติมันคือ
รสชาติก็จะขมเลยครับแต่ว่าทานยากหน่อยแต่ว่า
ขมเลย แต่ว่ามีประโยชน์
ถ้าทานแล้วมีประโยชน์มากใช่ครับ
อันนี้เหมาะกับตากล้องเราค่ะเหมาะกับตากล้องเราค่ะเหมาะกับตากล้องเราค่ะให้พี่แจ๊คกินเป็นห่วงพี่แจ๊คเหนื่อยให้น้ำขมกินเขาบอกว่าเพื่อสุขภาพ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา งั้นพลอยกินดิ นิดนึง นิดนึง
1 2 3เอาแล้วนะ1
Run.
หวานเป็นลมขมเป็นยาคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆพลอยพาเดินชมชุมชนตลาดน้อยแล้วก็ตลาดตาลักเกียะเมื่อกี้แล้วเนี่ยสงสัยกันไหมเอ่ยว่าทำไมพื้นที่แห่งนี้เนี่ยถึงมีการจัดการชุมชนที่ดีและกลายเป็นย่านน่าเดินนะคะสสสกลุ่มปั้นเมืองและชุมชนเขามีส่วนร่วมกันยังไงที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สุขภาวะและน่าเดินแบบนี้วันนี้พลอยมีคำตอบค่ะไปชมกันเลยค่ะ
เรามองว่าเรื่องการเดินเนี่ยก็เป็นตัวที่ ตอบได้อย่างตรงไปตรงมาเว็บแอปเนี่ยตัวสถานที่เนี่ย พินชุดแรกที่เราอยู่ในนี้มันมีอยู่ประมาณสัก 48 ที่มั้งโดยประมาณ 48 จุดในเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยซึ่งมันมาจากโจทย์ที่ว่าเราคุยกับชุมชนในเขตเราก็ใช้วิธีว่าเราไปคุยกับชาวบ้านในชุมชนคุยกับกรรมการชุมชนคุยกับประธานชุมชนว่าถ้าสมมุติว่า พี่จะมีเพื่อนมาเที่ยวในแถวๆบ้านแถวๆชุมชนพี่เนี่ยคือพี่คิดว่าพี่อยากจะแนะนำที่ไหนให้เขา คอนเทนต์เรื่องราวตรงนั้นก็เราก็ให้ชุมชนเนี่ยเป็นคนเล่าแล้วเราก็บันทึกไว้อันนี้หนึ่ง อันที่สองเนี่ยเราก็ถามว่าแล้วถ้าเขาจะเดินเข้ามาที่ชุมชนเราเนี่ย เราแนะนำให้เขาเดินเส้นไหนเส้นที่คิดว่ามันสะดวกมันปลอดภัยอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ได้เป็นข้อมูลชุดนี้มาโดยที่เราก็เอามาแบบมาดูความซ้อนทับกันของสถานที่แล้วก็เส้นทางที่ชุมชนเนี่ย แนะนำทำให้เราได้เป็นเส้นทาง10เส้นทางที่น่าเดิน ในย่านชุมชนในย่านตลาดในย่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเขาก็มีความเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกันอยู่แล้วก็ พอเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขา ก็จะเข้าใจตัวเองแล้วก็ดูแลมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนู่นนี่นั่นแต่ทีนี้ ถ้าคนพวกนี้หายไปหมดแล้วเป็นคนข้างนอกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นย่านที่แบบไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูแลหรืออาจจะไม่มีใครเป็นธุระอะไรในเรื่องส่วนกลางเลยด้วยซ้ำตรงนี้เราก็มองว่า ตัวที่เรา เห็นกับตลาดน้อยเนี่ยรู้สึกว่า คืออย่างน้อยคือคนเจนใหม่ๆเนี่ยเขาเริ่มเห็นศักยภาพของพื้นที่ตรงนี้ก็อาจเป็นตัวที่รู้สึกว่าเราพึงพอใจกับมันที่เขารู้สึกว่ายังอยากอยู่ต่อเพราะเรารู้สึกว่าสำนึกความเป็นเจ้าของเนี่ยมันอยู่ในตัวคนพวกนี้แหละ
และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ตรงลานไฟตามรูปที่ได้มาจากตลาดตะลักเกี๊ยะเมื่อกี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าทุกคนสามารถมาเดินตามพลอยได้เลยนะ ที่ชุมชนตลาดน้อยแห่งนี้นะคะ โดยเดินผ่านแอปนะ walk.in.th นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เดินตามเส้นทางที่เขาแนะนำเลยนะคะ ส่วนพลอยจะกลับยังไงนั้น เดี๋ยวต้องหาทางกลับกันอีกทีค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันได้นะคะ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะขอฝากช่องนิดนึง ไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปขอหาทางกลับก่อน ไม่รู้จะออกทางไหน เดี๋ยวต้องใช้แอปช่วยอีกทีแล้วค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขอย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องสสส ในรายการสุขภาพ เพราะพลอยเชื่อว่าภาพหนึ่งภาพนำเราไปหาความสุขได้เสมอ ฝากติดตามด้วยนะคะ